สการครับพระอาจารย์ครับผม
อ้าวเจริญพรคนมีโชคโอ้ โทรไปหาตี 4:30 10:30จึงเข้ามาหา
โอ้ยกระโทษไปตะดึกหายครับอาจารย์
โอ้ยใครตัวบ่โทรไปจะเที่ยงคืนได้จะเที่ยงคืนพุ่นเนาะ
ตีสี่วันนี้ เที่ยงคืนผมยังบ่ทันนอนอยู่ครับกำลังขับรถกลับมาจากหนองคาย
โอ้ยจังซั่นฮู้จักจังซั่นก็สิโทรบอกกันแม่เนาะ
เมื่อวานนี่ไปหนองคาย ไปธุระครับ
ตื่นขึ้นมาเสด็จขึ้นมาเมื่อคืนนี่ โอ้คักว่าซั่นดอกก็เลย ลงไปกลุ่มให้กลุ่มเบิ่งเลยนะ
เที่ยงคืนบ่ครับปุ้ยปูมาตั้งแต่เว้นตัวนี้ครับ มายำโค้งสุดท้ายบ่ครับวันนี้พระอาจารย์
จักแล้วบ่ฮู้จักแล้ว
ผมนึกว่าที่ปูเขียนมาไอ้137แล้วก็19-2นี่นึกว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ย137มันอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ137นี่อยู่คิงนิ่งบ่ไปไสมาไสจักอัน เลขปูตาปะขาว
แต่ว่ามันสิมีปัญหาตอนนี้แหละ 19-2นี่แหละ
19-2ยังมีความเคลื่อนไหว
นี่ ตัวเขียนไว้ก็บ่เปลี่ยน
บ่ไปไกลหรอกสวัสดีครับ
บ่เปลี่ยนตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
ครับ พระอาจารย์กลับมาจากลาวแล้ว
บ่
นอน
มื้อแรก
พักผ่อนยาวจนสองมื้อหนึ่งวันหนึ่งคืนเลยบ่ครับ
ยาวคัก พุ่นแล้วมาฮอดบ้านฮอดบ้านแล้วก็มาคุยกับคนมีโชคฮอด3 ทุ่มบ่พอดี3 ทุ่มคนมีโชคกลับก็เข้าไปนอน นอนเสียบ่เมื่อยคักเมื่อยแน่ตื่น11 โมง ของมื้อต่อมาบ่ได้บินฮอดบ้านเอาเสียบ่เมื่อยคักเมื่อยแน่
11 โมง โอ้ยผมว่าผมตื่น9 โมงนึกว่ามันตื่นสวยแล้ว
เมื่อยมันเมื่อยมันบ่แม่นเมื่อยเมื่อยรถบัดนี้ว่านี่ใกล้ๆเนาะโอ้ย4
ครับ
5ต่อพุ่นเนาะขี่รถก็ได้
<laughs> ขนาดว่าได้ขับรถนี่นี่นะครับ
แม่น นั่นล่ะโอ้ยว่าสนุก มากก็เมื่อยคักเมื่อยแน่ก็เลยเอาพักผ่อนก่อนเนาะว่าสนุก ก็เลยมื้อเช้าก็พักผ่อนเต็มที่แล้วก็มื้อเช้าก็เลยไปบิณฑบาตนั่นน่ะ
อ๋อให้ว่าพักผ่อนเต็มที่แล้วบัดนี้ก็กวนคนมีโศกกันนะตั้งแต่ตีสี่
แล้วก็เลี้ยงสั้นตัวเนาะ ให้ตัวเบาจะยังว่าเที่ยงคืนนั่นได้แล้วเนาะ ลงไปให้ ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแล้วแต่เที่ยงคืนย่านลืม
ครับ เดี๋ยวได้อให้ FC เพิ่นเบิ่งอันนี้คือก่อนหน้านี้เนาะครับอาจารย์ก่อนหน้านี้สิเป็นจังซี่ ก่อนหน้านี้ ล่าสุดนั้น ที่ปูเขียนใส่กระดาษให้เขียน137ยังคงที่เลขปู่ตาปะขาวนี่ยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งแล้วขึ้นนิ่งเลย
ส่วนมากที่มีแต่เปลี่ยนของตัวเลขปูพุ่ม
นี่ตัวเลขปู แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่า4 งวดที่ผ่านมา เทื่อเดียวเท่านั้น บ่มีการเคลื่อนไหวบ่เปลี่ยนแปลงจักเถื่อ
อันนี้ของเพิ่นก็เปลี่ยนตัวเดียวหรอก
สำหรับเลขปู่ตาปะขาว นี่บ่ครับ
เปลี่ยน2เป็น1
เปลี่ยน2เป็น1 ตอนแรกวิเคราะห์กับ FC แอดว่าซั่น19ลบ2มันต้องเป็น17ว่าซั่น17มันก็อยู่นี่เด้ครับ17แม่ นึกแม่นตอนแรกคิดว่าหรือว่าปูจะมาย้ำ17บ่ สันนี่ครับอันนี้
มันเป็นแบบนี้มันเพิ่นมาให้เป็น11119
119เพิ่นเขียนมาให้คือเก่าบ่ครับอาจารย์
ลง
ปูหรือว่าปู
เขาย่างไปสองคน ถอยเขาบอกย่างไปย่างสองเก้าเพิ่นบอกถอย91
ตอนนั้นว่าสองคนยาง บาดนี้ให้ถอย
เป็นเหรียญหนึ่งตัว
สอง
อย่าไปตีคนตีที่คำเพิ่นเว้า
ตีที่คำเพิ่นเว้า ถอยเก่าหนึ่ง ก็เลยเป็น191บ่ครับ
119
119ผมจะเขียนว่าจังไหนเนาะบัดนี้โค้งสุดท้ายเขียน ล่าสุด
แล้วไปนั้นลบสองออกรถนั่นนะ คือเพิ่นที่ FC ต้องการก็บ่เป็นหยัง
เอาไปยังครับเขียนสุดท้ายนี่อันนี้ก็คือโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายปูพุ่มนะครับเนาะ แต่ว่าปูบอได้เขียนให้แต่ปูบอกว่าถอย19
บ่ เราสิบอกวงกลมพร้อม
119นะครับ
แล้วก็เขียนก่อน19
19โอ้ย
เขียนนั่นละ มันสิ
19
19 11
แล้วก็11บ่ครับ
แล้วก็17
เจ้าพอดีเว้ย
น่ะวง3 4ตัวนี้นะ วงเลยปากน้ำเงินวงเลย
นี่บ่ 50 บาทบ่
119เนี่ยวงเลยบ่ครับ
ไม่ถูกต้องนะผม ต้อง
แล้วก็19
เป็นเงินจักบาทถูก
11
แล้วก็11
5คูณ9 ดู
แล้วก็ 17
90 บาท
แล้วก็ 17
90 บาทได้ซุ่มนี่ก็
เอา 5คูณ9นะ5คูณ9ลองดู
มันได้อันนั้น
นั่นน่ะ
ได้45ยังว่า25 45
45 50 บาท
4,500 เออ50 บาท
4,500 รู้แล้ว
อันนี้คือเพิ่นมาย้ำแล้ว แต่ว่าส่วนที่เหลือแล้วจะไป FC
มันก็หลายพอดีเขาซื้อคันละ 12
FC ที่จัดการเองก็แล้วแต่จังซี่นะ
ครับผม
นั่นเขียน
เอา
ฉีกมาหอยเนี่ยเครื่องนึง
อืม
ฉีกไปเครื่องนึงกระดาษ นั่นเออเครื่องห้างไปเลย
นี่นะครับ
เขียนเลย
เน้นโค้งสุดท้ายนะครับอาจารย์เนาะ
ราคาซ้ำเก่านี่แหละ
อืม
119
คือต้องมีหลายหลาย
3ตัว
ที่ไร
แล้วก็
คือพอได้
ถ้ามันบ่ออก
19 11 17ก็คือนี่ป่ะครับ
อืม
17ก็คือเป็นของ ปูตาปะขาว
ราคามันก็มักอยู่
อืม แต่ว่าส่วนที่เหลือผู้ใดมักอะไรก็เอารถแต่ว่าทีนี้คือมันมาสรุปแล้วนี่
นะครับโค้งสุดท้ายนะครับให้ว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเมื่อนี้วันที่15แล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็10โมงแล้วนะครับ10โมง
คือสิบ่โทรไป
25 นาที
คือสิบ่โทรไปหาที่มื้ออื่น
<laughs> มาแน่นี่ครับ
เดี๋ยวแล้วแต่สิเข้ามาบ่เข้ามาแล้วมื้ออื่น
เดี๋ยวถ้ายังไงผมสิโทร หาพระอาจารย์ก่อนก็ได้ตอนเช้า
โทรก็บ่รับปิดเครื่อง
เนี่ย ปิดเครื่อง
อยากได้ก็มาเอง
อยากได้มาเอง
มันบ่มีหยังหรอกมันบ่เปลี่ยนจากตัวหรอกมันอยู่นั่นตัวเดิม
ครับมีแค่ 11เท่านั้นที่เพิ่มมา
ที่ อืม
นะครับมีเพิ่มมา11นะครับส่วน3ตัวนี้ จาก219เป็น119
อืม
โอ้เลขงามอีหลีตัวนี้เมื่อวานนี้เอ้ยมือไปเล่าครับ ลอตเตอรี่5ใบ119เอาแม่เอาแม่ว่าสั่นแม่ค้าบอก5ใบ800ว่าสั่น
เอาบ่
โอ้ยก็บ่เอาแล้วเนาะครับ
โอ้คันเอาก็สิคักเนาะ
<laughs> 119ตอนแรกว่าจะแบ่งกับเจ๊แต๋วแบ่งกันแบ่งกันว่าสั่นเพิ่นก็เชียร์ขายเนาะผู้ขายก็ได้อยากขายแห้ง
อืม วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งติ
ครับ
คันเพิ่นว่าแล้ววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเอ้าข้อยคือเห็นพระเจ้ายังขายลอตเตอรี่อยู่ว่าซั่นคือบ่วางซั่นแน่นแต่ <laughs> เอามาเตียนมาหาพระอาจารย์จังซี่ล่ะ อาจารย์ครับอาจารย์ครับเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ว่าซั่นเอาหมู่เจ้าคือขี่จักรยานมาอยู่ว่าซั่นดอกกันว่ารางวัลที่หนึ่งหมู่เจ้าคือบ่ไหวว่าซั่นดอก หมู่เจ้าสิบ่ได้ขี่รถเก๋งพุ่นบ่ว่าซั่นดอก โอ้หลอกว่าหัวเพิ่นไปซื่อน่ะวะ
ครับ แต่ว่า37นี่พระอาจารย์บ่วงให้
อืมก็
นะครับเนาะแล้วแต่ผู้มัก
ที่เหลือก็แล้วแต่สิอันนั้นพิจารณาเอาเอง
ครับ
นะ มันก็บ่มันก็มีเลขตัวเก่าเหมือนกันนะ
แม่นครับก็ถือว่าเป็นเลขตัวเก่ายกเว้น11ครับ ยกเว้น11ที่เพิ่มมานะครับเขียนหลายซื่อๆครับที่จริงเลขบ่ได้ไปไสเลย
อืมทำเจ้า
นะครับเลขบ่ได้ไปไสดอก19ก็ยังเป็น19อยู่คือเก่านะครับ17 37
บ่เปลี่ยนหนึ่งเก่าบ่เปลี่ยนเนี่ยบ่งวดนั้นมันก็เพิ่นสิมาสลับกันนะแต่ละบริษัทมันก็มาบอกคือจังงวดว่ามัน
ครับสลับไปสลับมาสลับมาสลับไปสุดท้ายปูก็มาบอก แต่ว่ารอบนี้ปูบ่ได้บอกบ่ได้เขียนให้ว่า119แต่ว่าปูบอกว่า สองคนยางถอย19 ถอย19สิบ่เป็น18หรือเปล่าครับอาจารย์
มันเว้าไป
ถอย19ถอยลงมาสิว่าเป็น18 บ่ 18บ่ครับ
มันบ่มี ในหันมันมีซ้ำนี่
อ๋อ
นั่นละ
เอา
ไม่ว่าเขาไกวเคอยู่หันละ ตามนี่ละ
ครับ บ่แนวเลข18นี่งวดวังหนึ่งก็ซื้องวดที่แล้วก็ซื้องวดนี้ก็ยังมาได้18อีกอยู่ผมก็ได้แต่ว่าก็มีทั้ง17 18 19แต่ว่า111 พร้อม
ก็มีโชคซื้อ18บ่
18ก็ซื้อครับ
เอามาพระอาจารย์รับ
<laughs> กันไว้ครับกันไว้ แต่ว่า11หันว่าได้ซื้อ นะครับ
นะนี่สำนันละ เฝ้าไปจัดเอาตัว
ครับ แต่ว่าใครอยู่ครับงวดนี้ คิดว่าน่าจะหาซื้อได้อยู่ เพราะว่าตัวที่ดังงวดนี้มี92แล้วก็05ที่ดังมากๆแล้วก็1661ก็ดัง
เอา
หาซื้อยากครับ
92เฮาก็มีแต่มันดังกว่าบ่
ครับ ตัง เอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับนอกจากคือเป็นแค่ความฝันนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวล นะครับอาจารย์
อย่าคือเก่า
ก็เว้าสู่ฟังเบิดแล้ว
อย่าคือเก่า
อย่าคือเก่า
อย่าคืองวดวันหนึ่งหัน
อ๋อ <laughs> ปู่บอกให้กินพากันกินให้มันอิ่มงวดวงหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ยังบ่พากันได้โอ้ยผมแบบอ่อนซ่อนอีหลีดิงวดวงหนึ่งเลขออกแล้วผมเหลือใจอีหลีจนว่าหมาขี่รถผุนเราไป ก็ว่าให้เจ้าของนี่แหละวะครับ
มันบ่แม่นหมาคือดอก มันดับเบิล
<laughs> ดอกเนาะ หมามันหมาธรรมดาหมาโง่ๆบ่ครับ
นี่พระอาจารย์ไม่ได้เว้าเด้อก็มีโชคเว้าเจ้าของเองเด้อนี่เด้อ
ว่าเจ้าของว่าอยู่ครับ <laughs> ว่าเป็นหยังดอก เอามานี่ก็เดี๋ยวถ้าจังไดนะครับถ้าพรุ่งนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงอีกนะครับกะ จะลงให้เบื้องตอนเช้าครับผม แต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าปูก็ย่ำสองรอบแล้วย่ำสองรอบแล้ว นะครับในส่วนของปูพุ่มแต่ว่าเลขปู่ตาปะขาว137ยังคงที่ไม่ไปไหนบอกกระดุกกระดิกบ่ตีงขิ้งจักเม็ด นะครับสำหรับเลขปูตาปะขาว137นี่เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆครับสิจับใส่13 17หรือ37กาแล้วแต่ผู้ใดมัก นะครับมักไผมักมัน นะครับ
ถ้าคิดแล้วมันสิไม่ได้คือหาคูงจน
ครับ
งั้นบ่
เลขว่าหลายตัวที่ครับอาจารย์
เดี๋ยว
ครับเลขว่าหลายตัว ถือว่างวดนี้ หากจะบอกว่าเป็นงวด ที่นิ่งที่สุดในรอบ ปีนี้ครับเป็นไปได้ขึ้นกัน สำหรับงวดนี้ อ่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวผมก็สิฟาวลงให้ FC เพิ่นเบิ่งครับผมสิได้ไปเพิ่นสิได้ไปหาซื้อท่านนะครับเนาะอาจารย์เนาะครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ลองสนะ สาธุสาธุ